กรุงเทพเองก็เริ่มหนาวเหมือนกันแล้วนะเย็นๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการลงไปเล่นน้ำเนี่ยใครๆคงไม่อยากเล่นเท่าไหร่นะคะแต่ปรากฏว่าที่พะเยาค่ะกวานพะเยาเลยนะคะแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังมันมีเหตุการณ์น่าตกใจเกิดขึ้นเมื่อชายคนหนึ่งเขาเป็นผู้ป่วยป่วยด้วยโรคจิตเวชเขาอยากกลับบ้านมากแล้วเกิดอาการเครียดค่ะกระโดดตู้มลงไปในน้ำว่ายไปไกลเลยอะค่ะเจ้าหน้าที่กู้ภัยตกอกตกใจด้วยเหมือนกัน
เย็น เย็น อืม
แต่ก็ตามไปช่วยนะคะผู้ชายคนนี้อายุประมาณสักสามสิบกว่าแล้วล่ะค่ะอู้แต่แข็งแรงดูดิว่าย ว่ายน้ำไปจริงเป็นจังมากเลยนะคะ ซึ่งเป็นคนไข้จิตเวชของโรงพยาบาลพะเยาค่ะ ผู้ชายคนนี้ลงไปว่ายน้ำลอยคออยู่ในกวานพะเยานะคะโดยว่ายออกจากฝั่งไปตั้งไกลกว่าห้าสิบเมตร ว่ายเก่งมากและแข็งแรงด้วยนะคะไปไกลตั้งห้าสิบเมตรเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของโรงพยาบาลกับตำรวจเนี่ยโอ้โห ตะโกนเรียกสุดเสียงเลยกลับมากลับมานะคะแล้วก็ต้องช่วยกันเกลี้ยกล่อมขับเข้าฟังเธอเดี๋ยวหมดแรงนะอะไรอย่างเงี้ยน้ำลึกนะอะไรทำนองนี้นะคะแต่คนไข้ก็พยายามจะว่ายออกไปจนต้องขอกำลังจากเรือที่ขุดลอกผักตบชวาที่อยู่ใกล้ๆเคียงเท่านั้นน่ะ เนี่ยค่ะมาช่วยกัน <laughs> โอ้ นี่ปฏิบัติการช่วยเหลือคนไข้กระโดดลงกวานพะเยานะคะเนี่ย
อืม
สั่นกึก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 งี้เลยนะคะขึ้นมาจากกวานพะเยาแบบนี้ค่ะ โอ้นี่เขาว่ายน้ำเก่งมากเลยนะคะพอช่วยเขาได้เนี่ยค่ะเพราะว่าเอาเรือที่ขุดลอกผักตบชวาไปรับเขาเนาะขึ้นมาบนฝั่งพูดคุยเกลี้ยกล่อมอยู่นานกว่าครึ่งชั่วโมงนำขึ้นมาบนฝั่งสภาพร่างกายนี่ยังมีสายน้ำเกลือค่ะติดอยู่เลยอะค่ะ สายฉีดยาก็ติดอยู่ที่แขนนะคะคือหนีออกมาจากโรงพยาบาลด่วนเลยและเขาว่าหนาวสั่นมากเนื่องจากว่าสภาพอากาศในพื้นที่พะเยาตอนนี้ไม่ต้องสงสัยเลยอะค่ะ
ครับ
หนาวเย็นจริงๆแล้วดูเขาว่ายน้ำดิโอ้โห
อันตรายนะ
ค่ะ
ครับ
น้ำก็ลึกนะกวานพะเยาตรงเนี้ยสอบถามว่าพี่แล้วพี่โดดลงไปทำไม วิ่งหนีออกจากโรงพยาบาลวิ่งลงน้ำทำไรครับอะไรอย่างนี้นะเขาบอกเขามารักษาตัวที่โรงพยาบาลตั้งหลายวันแล้วเครียด
ครับ อืม
อยากจะกลับบ้านไม่รู้จะทำยังไง
ครับ
หาทางออกวิ่งหนีออกมาเลยแล้วก็โดดลงกวานพะเยาไปเลยอะค่ะจะว่ายน้ำหนี
อืม
ก็เขาเป็นผู้ป่วยโรคจิตเวชไง
ครับ
นี่นะคะตอนนี้เจ้าหน้าที่ส่งตัวกลับเข้าไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลตามเดิมแล้วค่ะ
ครับ
ขอให้หายเร็วๆนะคะ
อืม